หรือเปล่า เพราะว่ามันแตกลงมาเรื่อย
อันนี้นะครับอันนี้หลักๆก็เป็นเพื่อนๆจาก คณะอุตสาหกรรมเกษตรม.เกษตรนะครับ นี่เราก็จะมาดูทิวทัศน์ธรรมชาตินะครับ
ถ่ายลงถ่าย ขึ้นมาแล้วเที่ยว
อ๋อ อันนั้นเป็นหินสีนะครับ
จากเป็นสี ฝั่งแล้วแหละ
ครับ เอาไปจอดตรงนั้นแล้วก็รับกลับใช่ไหมครับ
ตรงที่เรือจอด
ครับ แล้วขากลับนี่เรือคันเดิมหรือเปล่าครับ
มันเขากำลังจะขึ้นไปก็ไปดูหินสีชมพูได้ไหมข้างบนอ่ะ
นะ ไม่คือ
มีหลายแบบ
ขากลับนี่นั่งเรือคันเดิมหรือเปล่า
จ้าจ้าพันเดิมจ้า
โอเค
เรานั่งข่าวใช่ไหม
นะ และมีความเหงาถ่ายยัง
อ๋อ
อ๋อ ครับอันนี้ เรือกำลังจะตีวงเทียบท่านะครับ
กำลังเทียบท่าขึ้นฝั่ง
ครับเพื่อที่จะไปดูหินสีนะครับอันนั้น ที่ดู ไกลๆนะเป็นหินที่ผมจะหาเอามาใช้ผสมกับวัสดุคาร์บอนนะครับเพื่อเอามาทำเป็นไม้แบตนะครับ เนื่องจากไม้แบตอันเดิมนี้หักไปนะครับ เห็นไหมอันที่เห็นหีเป็นเอ้ยหินไม่ใช่หีนะครับ หินเป็นมันเลื่อมๆนะครับ
อะไรนะ ฮาร์ดคอร์ยิ่งกว่า
นะ
ซูชิเนี่ย
คือสิเอาแล้วปล่อยอะไรออกจากปากไปแล้ว ขณะนี้เรือกำลังค่อยๆตีวงไปนะครับ กำลังจะหาฮวงจุ้ยลงนะครับ เพื่อทำการจอดนะครับ
อันนี้เหมือนน้ำแรง เหมือนเราสร้างน้ำ
ครับเราเข้าใกล้ไปทุกขณะแล้วนะครับ
เทียบฝั่งไป
เรือตีวงด้วยความเร็วรอบ60 น็อตนะครับ ครับ ค่อยๆเทียบฝั่งแล้วขณะนี้เราได้ยินเสียงเต้นของหัวใจทุกคนนะครับ ตุบตับตุบตับ ตูมตามตูมตามเดอะสตาร์เดอะสตาร์
ไปเลย คนที่ดูไปกลับไปแล้วเนี่ยทั้งหลาย
ที่เห็นนะครับคือข้อมืออ้วนๆของฐานดอนครับ
เอา อ๋อแล้วเก่งอ่ะข้อมืออะไรดี
<laughs> นั่นเป็นข้อเท้า
เดินออกไปแล้วก็จับหัวเรือไม่เคยได้
ครับเดินออกไปแล้วก็จับหัวเรือด้วยนะครับ
จับหัวเรือ
โอ้โหเรือ อย่าลืมแว่นนะครับ